อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทางช่อง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 9 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 9 เมื่อคืนลม ลมบ้านแม่ครัวพี่น้อง เมื่อคืนนี่บ้านแม่ครัวลม ตอนเช้ามาผัดหนาว บัดนี้พี่น้อง เกิดอาการหนาวขึ้นมา บ้านพี่น้อง FC เป็นจังไดน้อ มื้อเช้านี่ มื้อวานนี่แม่ครัวไปนาไปใส่ด่าง ก็ได้ปลามาหลายเติบเนาะค่ะ มื้อเช้ากินข้าวกับนึ่งปลาแซ่บแซ่บ ปลาธรรมชาติ บ่แม่นปลาเลี้ยงหัวอาหารเด้อ ปลาแม่ครัวเลี้ยงแต่ปอเจ้าจกสาแต่ใหม่ๆ พุ้นล่ะพี่น้อง แต่ปีแรก บาดนี้หลังจากนั้นมากะ แฟนเสียกะบ่ได้ไปเลี้ยงหัวอาหารเลย กะปล่อยธรรมชาติจนว่าโตใหญ่ขนาดนี้ อันมื้อวานมื้อก่อนนี่ แม่ครัวถ่ายทำไปมันดึงใบกล้วยเนาะ <laughs> มี FC คอมเมนต์มาว่า ปลาเลี้ยงใส่ใบกล้วยกะสิเก็บปรับละ 300 ว่าซั่น <laughs> มื้อวานนี่แม่ครัวใส่ด่างขึ้นมา เพิ่นเห็นโตปลาแม่ครัวเพิ่นเลยว่า บ้า ปลาเลี้ยงใส่ใบกล้วยกะโตใหญ่ตัวละเนาะ ว่าซั่น <laughs> เพิ่นคอมเมนต์ก็มาหยอกแม่ครัวว่า เอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ผู้คอมเมนต์โน่นนี่นั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดีใจตัวพี่น้อง เห็น FC คอมเมนต์เข้ามาเว้าสู่กันฟังอันนั้นอันนี้ หรือว่าคุยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุยกันทางคอมเมนต์หรือว่าทักทายกันเนาะค่ะ อ่ะ แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้มาตามของไผบาดนี้ มื้อนี้ลาวพัฒนาได้มื้อนี้เด้อ ลาวพัฒนา เอาใจแฟนคลับลาวพัฒนาจักหน่อยแน่ค่ะ เพราะว่ารัฐบาลไทยนี่กะมีทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเป็น เอาใจแฟนคลับลาวพัฒนาจักหน่อย อาทิตย์ละ 3 มื้อเท่านั้นละ แต่ว่ารัฐบาลไทยเฮาอัดทุกอาทิตย์ ทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งของไผ เพชรเมืองจันทร์ ประวัติของเพิ่นเป็นจังใด มาเบิ่งประวัติที่ผ่านมากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งประวัติที่ผ่านมากัน วันที่ 6 งวดที่ผ่านมาวิ่ง 0 วิ่ง 0 กับ 1 เข้า 90 เด้อพี่น้องเด้อ เลขออก 3 เลขออก 036 และ 90 ล่าง สำหรับวันที่ 4 โอ้ เดี๋ยวให้แม่ครัวจับออก เอาตั้งแต่เริ่มวันที่ 25 เนาะค่ะ เดือน 11 เนาะ ประวัติของเพิ่นมีให้เบิ่งค่ะพี่น้อง 25 เดือน 11 เพชรเมืองจันทร์วิ่งรูด 8 อันนี้ผิด หลุดพี่น้องหลุด แต่ว่าชุดวินของเพิ่นเข้าอยู่ใน 71 เด้อพี่น้องเด้อ เข้าอยู่ใน 71 วันที่ 25 เดือน 11 วันที่ 27 เดือน 11 บาดนี้ วิ่งรูด 1 กับ 2 จับคู่ให้ 15 แต่ว่าเข้าเลขวิ่ง พี่น้อง เลขออก 14 เนาะ ประวัติของเพชรเมืองจันทร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวันที่ 29 วิ่งรูดบนล่าง 4 จับคู่มีตัวใด 44 45 43 53 55 65 เลขเข้าที่ 44 ตัวเน้นเข้าเทิงวิ่งเทิงจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวันที่ 4 วันที่ 30 หายไปบ่ คือบ่เห็นวันที่ 30 อ่ะ วันที่ 30 หายไปพี่น้อง วันที่ 29 คือวันที่ 30 นี่แหละ คือมันลงผิดกับบ่จัก <laughs> วันที่ 4 ที่ผ่านมา เดือนวันจันทร์ เอาบ่แม่น วันที่ 4 วันใดบุนี่ เพิ่นวิ่งรูด 3 กับ 4 เข้าจับคู่ 36 พี่น้อง เลขออกที่ 353 เข้าบนล่าง เลขล่างออก 36 จับเข้าคู่ 3663 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนวันที่ 6 ที่ผ่านมาวางหันบาดเนี่ย ประวัติของเพชรเมืองจันทร์เด้อนี่เด้อ แม่ครัวไล่ประวัติอยู่ เพชรเมืองจันทร์วิ่งรูด 0 กับ 1 เลขออกบน 093 เลขล่างออก 90 อ่ะ ก่อนสิไปเบิ่งเพชรเมืองจันทร์เนาะ ก่อนสิไปเบิ่งเพชรเมืองจันทร์ มาติดตามเบิ่งของไผก่อน มาติดตามดู มาเบิ่งเซียนพิษณุโลกก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเซียนพิษณุโลกก่อน ลาวพัฒนาวันที่ 9 เดือน 12 ปี 67 วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 7 จับคู่มี 37 27 47 32 34 9 97 และ 50 ส่วน 4 ตัวมี 97 37 737 747 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง สำหรับเซียนพิษณุโลกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนพิษณุโลก อ่ะ แม่ใหญ่เฮาเขียนไว้ไว้ มื้อนี้ได้มื้อรวย วันนี้เป็นวันรวยของลาวพัฒนา มาเบิ่งของไผต่อบัดนี้ เซียนลูกแฝด เซียนลูกแฝด วิ่งรูด 0 บนล่าง 0 เด้อพี่น้องเด้อ ไผเป็นแฟนคลับเซียนลูกแฝด ติดตามไว้ค่ะ วิ่งรูด 0 จับคู่มี 05 06 07 และ 46 อ่ะ ไปบนล่าง สี่คู่ สี่คู่ สี่หาง แข่นแข่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สี่คู่สี่หาง แข่นแข่น บาดนี้มาเบิ่งของไผ เซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 จับคู่มี 51 50 52 18 28 48 อันนี้หกคู่แข่นแข่น เน้นที่ 50 52 และ 48 เอา จับใจความได้จักอาจารย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจารย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อาจารย์พี่น้อง สามอาจารย์ที่ผ่านไป มาเบิ่งของเพชรเมืองจันทน์บัดนี้ โอ้ ส้นศูนย์คือกันกับอันเซียนลูกแฝดตัวนี้แหม เพชรเมืองจันทน์ เพชรเมืองจันทน์ประวัติเพิ่นดีเด้อค่ะพี่น้อง เดินมาแล้วสามงวดติด สี่งวดติดแล้วพี่น้อง วิ่งล่าง 0 วิ่งบน 5 กับ 8 วิ่งล่าง 0 วิ่งบน 5 กับ 8 ชุดวิน 0584 จับคู่มี 40 80 50 04 08 เลขสามคู่กลับ พี่น้อง เลขสามคู่กลับ คือ 0440 0880 0550 เน้นจังๆ คักๆ ก็คือ 40 กับ 0 กับ 80 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับสี่อาจารย์ดัง อ่ะ สี่อาจารย์ดังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ประวัติของเพชรเมืองจันทน์เข้ามาแล้วสามสี่งวดติดพี่น้อง อ่ะ เซียนลูกแฝด เซียนพิษณุโลก เซียนอำเภอน้ำโสม อ่ะ แคปหน้าจอเทละคู่ 4 อาจารย์ดังรวมอยู่ในคลิปเดียวกัน มื้อนี้เป็นวันรวยของรัฐบาล สปป.ลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สปป.ลาว วันนี้ ให้พี่น้องโชคดีเงินเต็มกระเป๋าสู่คู่สู่คน พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ